สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel สำหรับวันนี้นะครับ ก็รู้สึก ไม่อยากจะเล่าข่าวเลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าแต่ที่จริงดราม่าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า มีคนหนึ่งคอมเมนต์มาไม่ดีนะครับก็ บางคนเห็นแล้วไปตัดสินเลยอย่างเงี้ยไปเล่าต่อๆกันนะครับทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมสำหรับศิลปิน นะเราก็แค่ออกมาชี้แจง ออกมาเล่าข่าวนะในเรื่องของการ ที่จะวิเคราะห์ในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าเนาะแต่มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์ ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะจะว่าแรงก็แรงจะว่า ไม่สนใจ ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ปล่อยผ่านนะครับแต่มันปล่อยผ่านไม่ได้เพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยมันเป็น จุดของสาธารณชนด้วยนะครับคือคอมเมนต์ในเชิงกว้างในเชิงที่ทุกคนสามารถ มองเห็นกันหมด เพราะว่าน้องซันเนี่ยเขาเป็นคนของสาธารณชนเวลาจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยคือก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในที่กว้างนะครับ ทุกคนเห็นทุกคนมองเห็นแล้วมนุษย์สมัยนี้นะบอกเลยว่า ไม่เหมือนกันบางคนเห็นปุ๊บตัดสินเลย ตัดสินคนว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ คนคนนี้ไปทำอะไรมาบางคนไม่รู้เพราะไม่ได้ทำการรีเสิร์ชหาข้อมูลไม่รู้จักตัวตนของน้องเขาก็ไปตัดสินเขาจากคอมเมนต์ที่ลบๆคอมเมนต์ที่เป็นขยะนะครับอย่างแอดดิวเนี่ยก็ก๊อปมาให้ดูแล้วกันเป็นคอมเมนต์ล่าสุดนะครับ มี จะเรียกว่า เอฟ ซี หรือเปล่า ไม่อยากเรียก เอฟ ซี เลยอ่ะ เอฟ ซี เขาไม่ทำกันแบบนี้นะเรียกว่าเป็นอวตารแล้วกันเพราะว่าไม่มีรูปไม่มีหน้านะครับ เขาเม้นมาว่า ก็ไม่เยอะ หน้าแค่รับเชิญ อยากเชิญก็เชิญลิเกไม่มีงานหรือไงอะไรประมาณนี้ประมาณว่าน้องซันเนี่ยเกาะแพรวพราวน้องซันเนี่ยอยู่กับ แพรวพราวออกงานกับแพรวพราวตลอดนะครับ คือแพรวเนี่ยเขาก็มีงานของเขาน้องซันทำงานกับแพรวก็ถือว่าเป็นงานของซันด้วยเช่นกันนะครับเป็นงานที่ต้องรับงานคู่นะแฟนคลับเขาชอบเวลาสองคนน่ะขึ้น เวทีดูแล้วมีความสุขดูแล้วเออไม่เครียดดี มีเสียงหัวเราะแล้วก็ได้ความบันเทิงนะครับ มีการปลดปล่อยตัวเองบางคนเครียดๆจากงานไปดูคอนเสิร์ต แพรวซันเนี่ยเขาก็รู้สึกชอบรู้สึกแบบเออฟินเว้ยพอฟินแล้วก็ยังไงครับติดตามเพราะว่าชอบ นะครับแต่ก็ยังมีคนที่ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะเพราะว่ามันมีคนทั้งชอบและไม่ชอบศิลปินดังขนาดไหนทำดีขนาดไหน นะก็แปลกเหมือนกันบางคนอคติกับเขาพอ ศิลปินเนี่ยทำดีมาร้อยครั้งนะครับผิดแค่ครั้งเดียว เหมือนผิดมากกว่าร้อยครั้งนะ คือผิดพลาดหมดเลยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเราไม่มององค์รวมไม่มองแบบให้มันกว้างๆหน่อยเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีใช้ชีวิตทั้งทีนะครับก็อย่าไปเครียดอะไรให้มันมากนะอย่าไปพลังลบอะไรให้มันมากเพราะชีวิตท่านจะไม่มีความสุขถ้าท่านยังไปตัดสินคนอื่นแบบนี้นะครับคนเราก็ต้องมองกว้างๆนะครับศิลปินเขาก็แค่แสดงผลงานเขาก็มีงานของเขานะครับต่อให้อ่า บางคนเนี่ยจะแฝงตัวเป็นนักจับผิดจับผิดคนนั้นจับผิดคนนี้ทำไมซันไม่มีงานเลยลิเกอะไรวะไม่มีงานเที่ยวไปเกาะแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันไม่สมควรที่จะไปตัดสินใครเขาแบบนั้นชีวิตคนเรานะครับเกิดมาชีวิตหนึ่งเราอย่าไปจัดใครเขาอย่าไปตัดสินชีวิตคนอื่นเขาเพราะเราไม่รู้นะครับว่าครึ่งชีวิตของเขาเจออะไรมาบ้าง นะเขากำลังเติบโตต้นปีเนี้ยบอกเลยว่า รับทรัพย์อื้อซ่าเลยนะเป็นต้นปีที่ดีต้นปีที่เขาเนี่ยวางแผนกัน องค์กรของแพรวพราวกับซันเนี่ยเหมือนเป็นการช่วยเหลือกัน เป็นการ support ซึ่งกันและกันนะครับเขาทั้งสองคนไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะ ซัน ส่งเสริมแพรวนะแพรวก็ส่งเสริมซันนะครับดูแลกันดีมากๆคนเราถ้าส่งเสริมซึ่งกันและกันเนี่ย งานก็จะประสบความสำเร็จ แล้วเวลาจะทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีการที่จะระดมความคิดระดมสมองใช่ไหมครับมีการวางแผนก่อนที่จะเล่นจริงเรียกว่าการซ้อมการซ้อม เพื่อที่จะแสดงจริงนะ เขามีการ วางแผนแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆสำหรับการแสดงนะครับทำให้คนดูเชื่อแล้วว่าเออเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องที่ดีแล้วก็เป็นพระเอกนางเอกที่ทุกคนเชื่อแล้วว่าเขาคือคู่จิ้นแล้วก็ลุ้นให้เป็นคู่จริงลุ้นให้แบบรักกันแล้วก็แต่งงานกันเลยนะมาถึงจุดนี้แล้วนะครับนะถ้าแต่งงานกันได้ก็ได้ยิ่งดีนะกระแสดีกระแสแรงมีอนาคตอนาคตไกลด้วย นะครับอย่าไปสนใจพวกอวตารพวกคนที่คอยปั่นเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็มาจากฝั่งนู้น อย่างแพรวๆเนี่ยเขาเป็น อดีตอดีตละกันอดีตเคยเป็นแฟนกับ ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะครับผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็น่ารักครับนิสัยดีแต่ที่เขาเลิกกันเนี่ยไม่ใช่ว่า อยากให้ทุกคนมองว่าคนนี้ดีกว่าคนนั้นไม่ดีเท่าคนนี้อะไรประมาณนี้นะอยากให้ทุกคนมองว่าการที่เขาแยกทางกันเนี่ยกับคนเก่าแพรวๆเนาะ มันก็เหมือนเป็นการหาประสบการณ์ชีวิตนะครับแล้วต่างคนก็ต่างมีเส้นทางเดินของใครของมันทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไปเส้นทางของเขาเขาก็มีความสุขในรูปแบบของเขานะครับแพรวๆก็มีในความสุขในรูปแบบของเธอคนนี้เธอคนนี้ก็สามารถที่จะยืนหยัดแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปเป็นผู้หญิงแกร่งนะเป็น แม่ไม้ลูกติดนะครับแต่ก็ ไม่วายโดนดราม่า มันก็ต้องมาคู่กันอยู่แล้วคนดังอ่ะก็ต้องยอมรับก็ต้องให้เขานะว่าเขาดังต้องให้เขานะครับเพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่ อยู่วงการมานานเนาะคนรู้จักเยอะมีใครบ้างที่ไม่รู้จักแพรวพราวแสงทองนะครับ ก็รู้จักกันเยอะมากๆเลยและยิ่งมีข่าวคราวกับน้องซัน อย่างข่าวพ่อบิ๊กเนี่ยเลิกลากันไปเนาะขออนุญาตพูดชื่อนะครับเพราะทุกคนรู้อยู่ไม่ไม่อยากแอปนะครับพูดตรงๆนะครับพ่อบิ๊กก็เลิกลากันไปเรารู้ก็อยู่ข่าวสารเราก็ติดตามกันมาพอเลิกกันไปปุ๊บเราก็จะเห็นก้าวใหม่ของแพรวพราวทุกคนก็จับตามองแล้ว ว่าใครจะมาแทนหรือใครจะมายืนข้างๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เห็นแพรวพราวเนี่ยมีความสุข happy อยู่กับ ซันวงศธรพระเอกลิเกซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่และเป็นปรากฏการณ์ของลิเก featuring หมอลำอันเนี้ยเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้คนที่ไม่เคยดูลิเกก็ต้องกลับมาดู คนที่ไม่เคยดูหมอลำก็ต้องกลับมาดูแล้วยิ่งเป็นคู่จิ้นคู่ฟินแบบนี้ก็ ลุ้นดิครับ รออะไรอะลุ้นให้เขารักกันถูกไหม หลายคนก็คิดเหมือนแอดเลยอยากให้เขารักกันอยากให้เขาแต่งงานกันการที่แฟนคลับจะจินตนาการที่มีความคิดจะ wannabe นะครับเอ่อ มันไม่แปลกครับเพราะว่ามันเป็นความคิดใครความคิดมันเนาะ คิดแบบนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายครับ คิดแบบนี้ไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครฉะนั้นคิดไปเถอะ เพราะมันทำให้ตัวเรามีความสุขแล้วก็ทำให้ ศิลปินเนี่ย เขามีความสุขด้วยแล้วเขาสามารถ ต่อยอดอาชีพเขาได้ปังปังปังตลอดไปเลยนะการรับงานคู่เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ การรับงานคู่ รับงานเดี่ยวอาจจะไม่ฟินดิรับงานคู่ฟินกว่าถูกไหมครับก็ต้องรับงานคู่นะรับงานคู่ตลอดไปเพราะว่ามันทำให้แฟนคลับเนี่ยฮิวใจแฟนคลับเขาจิ้นคือมันฟินอ่ะดูแล้วมันเออมันอิ่มเอมใจก็อยากเห็นภาพแบบนี้ตลอดไปเห็นเขาร้องคู่กันอะไรเงี้ย <coughs> มันมีหลายคนเหมือนกัน บอกว่าเออ แอดดิวเนี่ยน้ำเน่าเนาะพูดแต่เรื่องแบบฟินฟินเรื่องจิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือความจริงเขาไม่ได้จิ้นเขาไม่ได้รักกันหรอกผลประโยชน์มันก็มีเหมือนกันนะ ผลประโยชน์ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายครับผลประโยชน์เนี่ยคือมันไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งพูดอะไรกันเพราะเรื่องแบบนี้นะครับมันไร้สาระ ไอ้ผลประโยชน์หรือไม่ผลประโยชน์เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เขากำลัง ตั้งใจในงานที่เขาทำเขามีเป้าหมายมีการโฟกัสในงานของเขาการวางแผนตลอดชีวิตนะครับอของเขาเนี่ยเขาคุยอะไรกันเราไม่สามารถที่จะไปรับรู้ได้เนาะเราก็แค่ เสพผลงานของเขาในเรื่องของการ ที่เขาเนี่ยแสดงให้เราได้เห็นถึงความสุขที่เขาได้ทำผลงานให้เราเห็นอย่างการทำงานเนี่ยเราก็มองเออเขามีความสุขหรือเปล่ากับการทำงานคนเราเนี่ยเวลามองปุ๊บเรารู้เลยใครหน้าตาเป็นอย่างไรหน้าตามันจะบ่งบอกเลยนะครับอย่างออร่ามันจะออกมาจากความสุขข้างในถูกไหมครับถ้าเกิดคนที่หน้าเอ่อเศร้าหมองเครียดนะครับนั่นคือคือการเสพดราม่ามาเยอะเราก็จะสัมผัสได้ว่าเออไม่มีออร่าเลยเพราะว่าออร่ามันมาจากข้างในออร่าคืออะไรครับความสุขถูกไหมครับ ออร่าคือความสุขไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรทั้งนั้นนะฮะต่อให้บางคนแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางดีแบรนด์ดีขนาดไหนถ้าไม่มีความสุขมันออกมาจากข้างในครับเราดูออก นะก็อยาก ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโฟกัสถึงเรื่องของความสุขของเขาทั้งสองคนอย่าไปดราม่าอะไรเยอะเพราะว่าบางคนก็ยังป่วยอยู่นะก็ยังทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำก็มาพิมพ์มาเม้นประมาณว่าก็ไม่เยอะนะแค่รับเชิญอยากเชิญก็เชิญลิเกไม่มีงานหรือไปดูถูกเขาอีก เฮ้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลิเกเขาก็มีงานของเขา นะครับแต่งานของเขาคือตอนนี้อยู่กับแพรวพราวแล้วมันจิ้นแล้วมันดังแล้วมันฟิน ก็เอาตรงนี้ไว้น้องซันนะครับ เอาตรงนี้ไว้เลยนะ กอบโกยเยอะๆครับเรื่องงานเรื่องเงิน บอกลูกหลานพวกท่านได้เลยครับคนที่เข้ามารับฟังเนี่ย มีลูกมีหลานเนี่ยทำงานถ้าได้โอกาสเนี่ยกอบโกยเวลามีเงินเยอะจะได้พาพ่อแม่ไปกินของอร่อยๆพาไปเลี้ยงข้าวพาไป มอบความสุขให้กับคนเฒ่าคนแก่เนาะบางคนได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็สร้างบ้านให้คนเฒ่าคนแก่สร้างบ้านให้ตัวเองนะครับนะ มีแต่ของดีๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสายเพราะว่าเกิดจากผลงานเกิดจากการกระทำเกิดจากอาชีพที่เราทำมันสุจริตแล้วก็ที่สำคัญคือ มันทำแล้วมันถูกที่ถูกทางถูกเวลาใช่ไหมฮะน้องซันก็เหมือนกันนะพออยู่กับแพรวพราวเนี่ยมันมีรังสีออร่าเขาเรียกว่าคอริสมานะครับมันแปลกระจายไปหมดเลยทำให้คนดูเขาอินเขาชอบ เนี่ยอยากให้คู่กันเพราะว่าคู่กันในงานมันเยอะ งานเยอะคนชอบ งานอีเวนต์เห็นงานพรีเซนเตอร์เห็นนะครับโอ้โหถล่มทลายบอกเลยว่าถ้าเป็นยุคเก่านะยุคนั้นนะโอ้โหงานพรีเซนเตอร์เนี่ย สงสัยได้น้องซันน้องแพรวพราวเนี่ยนะครับออกงานเป็นว่าเล่นเลยแต่ว่ายุคนี้ก็ต้องรอๆกันหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า influ ใช่ไหม influ boom ช่วงนี้ inflation บูมมากๆนะครับ ก็เข้าใจเนาะก็ต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับงานจ้างอีเวนต์แล้วก็งานจ้างพรีเซนเตอร์ก็ต้องรอ เราก็ดูคอนเสิร์ตไปก่อนการออกงานคู่แล้วอย่าไปหาว่าน้องซันไม่มีงานนะครับน้องซันออกงานกับแพรวพราวนี่ก็คืองานแล้วมันก็คืออาชีพของเขาแล้วอย่าไปเที่ยวจับผิดคนนั้นคนนี้ เอาเวลาว่างอยู่กับตัวเองดีกว่าไม่ต้องไปจับผิดคนอื่นเขาเอาเวลาว่างไปทำให้ตัวเองเจริญเจริญ มากกว่าการที่ไปจับผิดคนอื่นเขา นะ ไปหาอะไรทำมันไร้สาระครับแฟนคลับตัวนี้เขาไม่ได้โง่ครับเขาฉลาดเขารู้ว่าใครเป็นยังไงคอมเมนต์ก็เหมือนกันบางคนคอมเมนต์สมองฝ่อคอมเมนต์ขยะอย่าไปสนใจครับปล่อยผ่านเลื่อนผ่านไปเลยไม่ได้ รู้สึก ดีใจรู้สึก เห็นตามอะไรมากมายครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาแยกแยะกันออกเขาดูรู้เลยว่าข้อความไหนดีข้อความไหนแย่ข้อความไหนไม่ควรที่จะ สนับสนุนนะครับมันมีเยอะนะแต่เราก็ห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเป็นคนดังอะอย่างน้องซันกับ พี่แพรวพราวเนี่ยก็เป็นศิลปินดังนะครับ ก็ถือว่าดังนะถือว่าฮอตช่วงนี้สองคนนี้ฮอตมากๆก็ต้องให้เขาและที่สำคัญคือก็ต้องทำใจเนาะมันมีทั้งคนรักคนชอบนะครับอ่ะฝากไว้คิดละกันไงเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจบ อี พี นี้นะครับเรามีคลิปน่ารักน่ารักส่งท้ายด้วยนะครับโอเคนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ